เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับก็สร้างชื่อให้กับทางคริสตัลพาเลซได้อีกแล้วนะครับเขาสามารถพาทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับไม่แพ้ใครทุกรายการ สิบเก้า เกมติดต่อกันนะครับนี่เป็นสถิติที่ดีที่สุดของคริสตัลพาเลซในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะครับครั้งที่ดีที่สุดนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลยนะครับที่คริสตัลพาเลซไม่แพ้ใครทุกรายการ สิบแปด นัดติดต่อกันครับกระทั่งมาถึงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับที่ผลงานที่กำลังดีวันดีคืนนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างดินาโมเคียฟในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแล้วก็สามารถบุกไปชนะเคียฟถึงถิ่นเลยครับจากชัยชนะในเกมนัดดังกล่าวนะครับก็ทำให้ทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ณเวลานี้ครับไม่แพ้ใครทุกรายการมา สิบเก้า นัดติดต่อกันนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดานะครับคุณลองนึกภาพดูทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับไม่แพ้ใคร สิบเก้า เกมติดต่อกันทุกรายการแล้วเข้าไปดูทีมที่เจอนะครับเจอกับลิเวอร์พูลสามเกมด้วยกันนะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะครับในช่วง สิบเก้า เกมนี้เจอกับอาร์เซนอลก็ไม่แพ้เจอกับสเปอร์ก็ไม่แพ้ด้วยนะครับถือเป็นสถิติที่สุดๆนะครับก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับก็แสดงให้เห็นพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขามีฝีมือมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าย้อนกลับไปดูประวัติเก่าๆนะครับแชมป์กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับฟุตบอลยูโรปาลีกครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์เองก็พาทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับคว้าแชมป์ยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับพาทีมอย่างคริสตัลพาเลซเมื่อฤดูกาลที่แล้วคว่ำแมนซิตี้คว้าแชมป์เมเจอร์แรกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างคริสตัลพาเลซครับเท่านั้นยังไม่พอช่วงต้นฤดูกาลฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ก็สามารถชนะลิเวอร์พูลได้อีกครับในการดวลจุดโทษและเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ยัดเยียดความปราชัยเกมแรกในฤดูกาลนี้ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับทั้งทั้งที่ลิเวอร์พูลชนะรวดมาทุกเกมนะครับมาเจอพาเลซก็ เป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลไปเลยนะครับนี่แหละครับถือว่าเป็น สิ่งที่การันตีความยอดเยี่ยมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับเพราะว่ามีทั้งประสบการณ์แล้วก็ทำทีมอย่างพาเลซนะครับที่ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าจะคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้แต่เขาทำได้นะครับและเมื่อวานนี้ครับ ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์ตอนนี้ก็ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับคริสตัลพาเลซออกไปนะครับท่ามกลางกระแสว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับถ้ารูเบนอโมริมโดนปลดนะครับเขาคือตัวเต็งที่จะมาคุมแทนที่รูเบนอโมริมนะครับคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวเต็งตอนนี้ก็มี นี่แหละครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์แล้วก็มีชาบี้เอนันเดสครับถามว่าสองคนนี้ถ้าเกิดผมอยากได้ใครนะครับณเวลานี้ผมอยากได้โอลิเวอร์กลาสเนอร์มากกว่านะครับเนื่องจาก ประวัติและผลงานนะครับนี่คือคุมทีมในอังกฤษนะครับคือ เขาคุมทีมมาถึงขนาดนี้แล้วครับก็รู้ไส้รู้พุงฟุตบอลเป็นอังกฤษนี่ผมว่าก็น่าจะน่าจะคุ้นเคยบอลอังกฤษได้เป็นอย่างดีแล้วในเวลานี้นะครับในการรับมือกับแมนซิตี้รับมือกับลิเวอร์พูลรับมือกับอาร์เซนอลต้องทำยังไงผมว่าไอ้ตรงจุดนี้ได้เปรียบทางชาบี้เอร์นันเดสพอสมควรนะครับ ส่วนในเรื่องของบารมีผมว่าการที่ โค้ชคนหนึ่งครับพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้และเป็นทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตด้วยครับแล้วคว้าแชมป์ได้แบบคว้าแชมป์ยุโรปอะครับผมก็มองว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับที่ใครจะทำได้แต่โอลิเวอร์กลาสเนอร์ทำได้ครับอันนี้คือสองจุดใหญ่ๆที่ผมมองว่า ดีมากๆสำหรับโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับส่วนในเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าเรื่องเล่นหลังสามมันจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมครับผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่ากุนซือที่เก่งจริงครับอย่างโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับเขาจะไม่ยึดแผนตายตัวอย่างแน่นอนครับไม่ใช่ว่าเล่นกับพาเลซหลังสามแล้วมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจะเล่นหลังสี่ไม่ได้ผมก็เชื่อว่าการเข้ามาของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับโอเค ถ้าเขาจะเล่นหลังสามจริงๆเขาก็ต้องปรับ ทีมแล้วก็เลือกเซนเตอร์ที่มันเหมาะสมจริงๆกับการเล่นหลังสามหรือว่าบิวิงแบ็กสองข้างหรือแม้กระทั่ง มิดฟิลด์คู่กลางครับก็เชื่อนะครับเหมือนที่พี่จอมบอบูเขียนไว้ครับว่าเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่า โอลิเวอร์กลาสเนอร์จะไม่เอาบรูโน่แฟร์นันด์นะครับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะก็มันเสียประโยชน์นักเตะที่เล่นได้ก่อนหน้านี้ครับตำแหน่งไอ้มิดฟิลด์ตัวรุกข้างบนนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีของบรูโน่อยู่แล้วแต่มึงไปตัดแต่งพันธุกรรมจากของดีมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางก็กลายเป็นฟอร์มไม่ดีไปเลยนะครับโค้ชที่เก่งจริงๆมันก็ต้องเสริมศักยภาพของนักเตะคนนั้นให้ ไปขึ้นไปอีกนะครับไม่ใช่ให้ drop ลงมานะครับเชื่อว่าประมาณนี้แล้วก็ เรื่องของ อ่ะ สมมติว่าถ้าเล่นหลังสามเขาจะปรับตามระบบที่ถูกต้องได้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าปรับมาเป็นหลังสี่คนผมก็เชื่อกุนซือเก่งๆครับอ่ะอย่างชาบี้อลอนโซไปอยู่มาดริดจากหลังสามเป็นหลังสี่ก็ทำได้ คอนเต้จากหลังสามที่เด่นๆกับเชลซีวันนึงเขาไปอยู่นาโปลีคว้านาโปลีคว้าแชมป์ด้วยหลังสี่คนโค้ชเก่งๆครับมันจะสามารถเลือกใช้งานทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะรีดศักยภาพนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่ดังนั้นผมจึงไม่กลัวเลยนะครับที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณจะโอเคเหรอกับการเล่นหลังสามของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผมเชื่อมั่นลึกๆเลยนะครับอันนี้ว่าผม ผมว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับเขามาแมนยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าเขาจะเล่นหลังสามคนหรือเล่นหลังสี่คนเขาจะไม่ยึดมั่นในปรัชญาของตัวเองที่แบบว่ากูจะเล่นหลังสามเท่านั้นกูจะไม่เล่นอย่างอื่นเลยอันเนี้ย ไออย่างที่รูเบนอโมริมเป็นนะครับนี่เขาเรียกว่าไม่ยืดหยุ่นไอ้บางสถานการณ์มึงก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหลังสามตลอดไปก็ได้มันก็ต้องมีหลากหลายยุทธวิธีในการเจอคู่ต่อสู้นะครับก็ นาทีนี้ก็ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากๆครับ ก็ ถ้าให้เลือกนะครับกุนซือเท่าที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่โอลิเวอร์กลาสเนอร์ในตอนนี้ผมไม่อยากได้ใครเลยนะครับ มีแค่โอลิเวอร์กลาสเนอร์คนเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่ถ้ามองในตอนนี้นะครับ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองบนมองล่าง ที่จะเข้ามากู้สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดณขณะนี้ได้ ผมว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆณเวลานี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเกมสุดสัปดาห์นี้ที่แมนยูไนเต็ดจะเจอซันเดอร์แลนด์จะเป็นอย่างไร และถ้าเกิดแพ้ซันเดอร์แลนด์อีกนะ จะกล้าปลดหรือเปล่านะครับเซอร์จิมแรดคลิฟครับ คือถ้าเกิดแพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับไม่มีอะไรต้องคิดมาก จริงๆ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากนะ ปลดไปเถอะ เพราะว่าเขายังไงก็ไม่เปลี่ยนระบบการเล่นนะครับสำหรับรูเบนอโมริมครับ นาทีนี้อย่าให้พลาดอีกนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เพราะว่ากุนซือที่มัน มีความสามารถจริงๆอะครับ ผมว่ามันก็หากันได้ไม่ง่าย แต่ว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์คนนี้ครับ ทั้งประสบการณ์ความคุ้นเคยกับบอลอังกฤษ ดูจากยุทธวิธีในการเล่นนะครับทำให้ทีมอย่างพาเลซทีมธรรมดาธรรมดานะครับ กลายเป็นว่ากองหลังครับโอ้โหปั้นมาร์เกฮีขึ้นมาปั้นลาครัว ปั้นวิงแบ็กอย่างไอ้ดานิเอลมูนยอสอย่างเงี้ยแดนกลางอดัมวอลตันไดชิคามาดะเงี้ยก็เป็นของดีเลยในการอยู่ในมือของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับ เกมรุกอย่าง กองหน้าชองฟิลิปมาเทต้าสามารถไปติดทีมชาติฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับ ถือว่ารีดศักยภาพนักเตะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับ สุดยอด อ่ะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้มาเป็นกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับ ด้วยผลงานที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ถือว่าเหมาะสมหรือเปล่ากับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ All New Suzuki Fronx นะครับ The New Icon Drive นะครับ พบกันได้แล้วนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ครับ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ชื่อว่า Suzuki Safety Support ครับ สุดครบครันครับ All New Suzuki Fronx นะครับ ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วในวันนี้นะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ หากใครสนใจนะครับก็ไป ลองดูได้นะครับที่โชว์รูม แล้วก็หากใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ก็ไปดูได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับทาง Suzuki Fronx ครับ